มีคนหนึ่งอุ้มเด็กตัวเล็กนิดเดียวมาหาผมบอกว่าท่านต้องปาบยาเสพติดต,ต่อนะเขารู้ว่าเดี๋ยวลูกเขาโตขึ้นมาสังคมมีแต่ยาเสพติดผมเห็นเด็กวัยรุ่นทั้งหลายในวันที่ยาเสพติดซื้อง่ายกว่าหมากฝรั่งผมนั่งคิดว่าปัจโลกนนี้กำลังจะแข่งกันด้วยสังคมฐานความรู้นั่นคือเอาสมองดีๆมาใช้แต่ปรากฏลูกหลานเราถูกยาเสพติด กดสมองกันหมดผมบอกผมรับไม่ได้ทนไม่ได้ผมกวาดล้างเต็มที่วันนี้ดีขึ้นยับถามว่าเราจะเอาอีกไหมผมเสี่ยงผมต้องเสี่ยงในการจัดการยาเสพติดก็รู้ว่าพอราคายาเสพติดมันไล่แค่ไหนแต่ผมต้องเสี่ยง เมื่อวานนี้วันก่อนประชุมยังบอกว่าหมายจับหมื่นหนึ่งพันคนไปไล่ล่ามาให้หมดถ้าผมห่วงลูกหลานท่าน